จ้าเอ๋ทำหน้าทำไมอะลูก อืมมีอมยิ้มมีอมยิ้มไม่ต้องเอามาเอาไว้ก่อน ไม่ต้องอมยิ้ม เม้มปากด้วยลูกเวลายิ้มหนูเม้มปากให้สวยนะอืมอย่างนั้นนะลูก <laughs> ว้าวให้เม้มปากมาให้ร้องนะลูก นี่อะไรคะนี่หาชูยัง
เวลาหัวเราะทำไมลูกปิดปาก
หัวเราะยังอะลูก สาธุยังคะลูกสาธุยังคะสา สวัสดียังคะลูก ใครสวยยกมือขึ้น
แหละนะ
ใครสวยยกมือขึ้น เอาลูกนี่เห็นไหมของหนูอยู่นี่หนูกล่องกล่อง ไม่ร้องหรอกลูกคนสวย หืมรถอะไรดิ ทำหน้านิ่งนะนี่ ทำหน้านิ่งใช่ไหมว้ายหล่นเลย หล่นแล้วโอ้ นี่อะไรคะอ๋ออ๋ออ๋อค่อยๆเอ้ยเอ้ยค่อยลงมาลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อก็หล่นเหมือนกัน อ้าวนั่งลงครับ